รายการสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับฮาริบูนจาวิกวิกวิกฉบับเฮ้ย เอ่อกูไม่อยากกูไม่อยากพูดเอ่อมันนั่นเลยวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับเอ่ออะตอม ซี เอ็น ซี และเออเออเออไม่ ไม่ ไม่ ไม่กูลืมว่ามันก็ใช้ระเบิด Damn it โอเคมันโอ้ยยังไม่ตายกูยังไม่ตายดีเว้ยเพื่อนกู เล่นกับ ที เอ็น ที และคนนั้นคือใครก็ไม่รู้ลืมชื่อ และเอิ่มเอิ่ม ที เอ็น ที อยู่นู่น แล้ว ที เอ็น ที อยู่ไหนเออเออเออ ที เอ็น ที อยู่ตรงนู้นตรงนู้นอะตรงนู้นอะ เฮ้ยกูยังไม่ตาย นู่กูยังไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยวที่ ที เอ็น ที เป็นที่สามเหรอ ที เอ็น ที ที เอ็น ที ที เอ็น ที โอ้ย ที เอ็น ที เอ้ย ผมก็จะมาเล่นแมป ผมขอ ตั้งชื่อเองนะ แมปที่แมปที่คงไม่ชมอะไรเท่าไหร่หนึ่งเอออะไรก็ได้อ่ะอืมที่เป็นเอ่อต้องต้องแบบความที่หาถ้าเราหลุดผิดกรอบนะมันตายหาหน้าแต่ไม่รู้ไหนว่าเออแล้วแล้วทำไมกูต้องเอามือปิดปากตัวเองด้วยเนี่ย <laughs> ก็คือเราไม่รู้ไงว่าก่อนนั้นจะมีอะไร แต่มันก็ แต่ แต่มันก็มีความสนุกก็คือมีเงินใช่ถ้าเราหลูรอดถึงไหน เราก็มาอยู่ตรงนี้เอ๊ะอาจารย์ได้ที่สอนนี่หว่า เออนั่นแหละ พูด การเล่นมันก็ประมาณนั้นแหละ แหละ โอเคสิ้น ที เอ็น ที ตอนนี้อยู่ไหน พูดแต่การการการเล่นแบบนี้ ดูแป๊บเผื่อเขาออกไปแล้วเขาชอบออกตอนที่ผม รู้ตัว โอเคอย่างแรกผมก็เอ๊ะ ที่หายไปไหนอ่ะอ๋อ ที เอ็น ที อยู่ เย้แล้วเป็นเพื่อนแล้วใครก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็คือเป็นเพื่อน ในสังกัดของยูทูบเบอร์ที่พูดตามน้อยๆโอเคเรา ที เอ็น ที ผมต้องการอยากเป็นเพื่อนกับเขาตัวนู้นดู อันนี้เออไม่ใช่อันนี้อาจจะเป็นเพื่อนเขา โอ้นี่ไง ที เอ็น ที มันอยู่ตอนท้ายเลย เออ yes yes very good กำลังไม่รู้ตัวว่า ว่าผมกำลังอัดคลิปอยู่ โอเคซึ่ง ที เอ็น ที ออกไปแล้ว ถ้า ที เอ็น ที ออกไปแล้วนะก็คือคลิปนี้จบเลย โอเคยังไม่ออก แล้ว ที เอ็น ที อยู่ไหน ที เอ็น ที อยู่ไหน หรือว่าเขาลันรอด หรือว่าเขารอดหรอวะ เออ ที เอ็น ที น่าจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวก็ตัดที่ โอเค คือมันซูมได้แค่นี้ แม่งบอยแบนด์บอยแบนด์สองพันยี่สิบเอ็ด อี ที เอ็น ที ที เอ็น ที อยู่ไหน ที เอ็น ที ที เอ็น ที ที เอ็น ที โอเคหนึ่งก็คือ ที เอ็น ที เขาอยู่ไหน สอน ที เอ็น ที กูดูดูซิว่ากูรู้ระดับไหน ที เอ็น ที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  อยู่ไหน มันอยู่ไหนกันบ้าง คุณไม่อยู่กับจะไปกูไม่เห็นมึง เออนั่นไง ที เอ็น ที ไม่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 เย้กูขึ้นฐานกูขึ้นฐานค่ะ ปุ้ม เราไม่มีคำแผนกันเดียวนะ เยอะ โอเคโอเคทำตาม ที เอ็น ที ไป ผมไม่รู้นะว่าเขาไหนโอเค อีที่ อย่ากดกระโดดเจ็ดขาด ไปแล้วหนึ่ง โอ้ยที เอ็น ที โอเคกูไม่กูไม่ไปไหนอะเล่นอยู่แบบนี้แหละ เออ แล้วซึ่งผมได้ออดและสดของเขาด้วยนะ ผมไม่ได้ดูเพราะว่าผมเล่น Roblox กูไงกูไม่ได้มีสอนต่อแถมแถม Roblox ดูคุณดูนี่ ไม่สามารถเออเออเออสักอย่างนี้แหละ แต่บอกว่าใจหายกันหมดอะ ที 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 ตายห่าเหรอ ที เอ็น ที ที เอ็น ที is my ที เอ็น ที มันดูตรงนั้นแปลว่ามี ที เอ็น ที หรือเปล่า ก็บอกว่า ที เอ็น ที ไอ้ที่กระโดดอยู่จุดนี้นั่นน่าจะเป็นเขานะ เพราะว่า <laughs> แต่แล้วจากการผมมาถึงติดในเอ่อเพื่อนผมอะตายห่าตาย โอ้โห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 โอ้ Merry Christmas โอ้ What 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 the fuck โอเคเล่นเล่นเล่น ไม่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  โอเค นี่ไง ที เอ็น ที ตายแล้วจริงด้วยโอ้ ที เอ็น ที เอ้ยโอเค ตอนนี้เขาก็รันได้ที่สามนะเอิ่ม ซี เอ็น ซี อะใช่อ่ะเนี่ยผมชอบเรียกผมผมชอบเรียกแบบเป็นแบบ ที เอ็น ที ซี เอ็น ซี แบบนี้ผมไม่รู้นะว่าชื่อจริงเขาเรียกว่าอะไรแต่ผมแต่แต่ทำไมกูเลยเรียกแบบนี้เวน ถ้ามีคนมาถามว่าพี่เขาชื่อแบบนี้มีอะไรก็กูเลยเรียกแบบนี้เวนพี่ สอนสาวแบบ แล้วก็หมด โอเค ทำไมกู เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้สุดยอด รอดเลย โอ้ เล่นจนกว่า ที เอ็น ที จะออดอยู่มันก็จบตอนนี้สิบ ไม่เอาที่สิบดิเราคิวแม่มเราไปเอาสิบห้าพอเวน อ๋อหมดแล้ว ที เอ็น ที ที เอ็น ที อยู่ไหนโอ้นั่นไง เออเบอร์ อืมเอา สิบนาทีก็ไม่สิเพราะตอนนี้ก็นาทีแล้ว เอาสิบสามนาทีแล้วกันนี่ไงดีแล้วจบได้จบเร็วๆโอ้ยกูขี้เกียจตัดต่อ โอ้ ที โอ้ย ที เอ็น ที พัด กูรู้นะว่ามึงคิดอะไรอยู่นะพัด แอบชอบ ที เอ็น ทีเหรอพัดเออ กูจะเอาเล่นมันคลิปนี้แหละไม่มีที่อะไรพูดก็ไม่อยากไปเอ้ยอย่าไม่ไปดิวิน เพราะตอนนี้เลยและพัมพัม มึงเคี้ยของกูเนี่ยมึงเคี้ยของกูเนี่ยมึงเคี้ยของกูเนี่ย สัตว์เนี่ยปัด เทียนเดียอยู่จังไหน ไม่ใช่มัน แต่ โอ้ยคุณกันวันเงินที่ออด โอเค มีแค่โอ้ยอีสัตว์ก็ไม่เห็นกันเหรอ อืม อืม ผมกะตั้งแต่ผมกะจะอัดคลิปตั้งแต่ไอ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  นี่ดูว่าเขาออกว่ะ อ๋อเขาเลยไม่ออก เขาอยู่โอ้ เก้าสิบ โอเค โอเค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 ดูชื่อว่าผมอยู่จะเท่าไหร่ กูรอดแค่สองนาทีเองเหรอ นับ เดี๋ยว เอ็ม เอฟ เอ็ม อาร์ เสียงเลยดู น่าเกลียดที่ มีคนมาอยู่กับผม อ้าวในที่สุดกูก็มีแฟนคลับแล้วเว้ย เอ้ยเอ้ยจับจับอืมอืมอืม ความไฟอ่ะกูเคยเล่นกูเคยเล่นมินิเกม สนุกสนานนะเว้ยเออ กูได้ที่สอน กูได้ที่สอนทุกชั้นน่ะ อ๋อทำไมถึงไม่ได้ที่หนึ่งเลยอ๋อกอด เต็มดิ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 เต็มดิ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  เฮียอะไรวะน่ะ อืมทีทีก็หล่อหมดแล้วเนี่ยไม่จัดไม่ไม่เหมือนกูที่ใส่ชุดนอน ห้องการเต้นเธอ มันมีคนเรียกขอตู้หน่อย เออทีที มึงไม่บอกกูเลยก็จะบอกได้ ดีนะกูรู้ตอนนี้ คือมึงกระโดดได้อะเวน คือขอไป ขอไปร้านกับเอ้ย โอเคกูรู้เกาะนี้แหละเวน โอ้ ไม่ไม่ ไม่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 กูรู้นะว่ามึงจะทำอะไรไอไอคนที่ไอคนเออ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  แม่แต่กูรอเลย เออเออ เฮ้ยมาเลย สัตว์ ไม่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 ไอ้เหี้ย กูไอ้สัตว์เอ้ยกูกู กู ไอ้ไอ้คนโง่ฉันไม่เคยดูนะ เออเอ้ย สิบสามแล้วนี่หว่าแต่ขบแต่จบคลิปแม่มเลยแล้วออดแต่เกมบอกว่าขี้เกียจเล่นแล้วเว้ย